ลุงกับป้าแบ็คแพ็ครอบโลกค่ะ ตรงนี้เป็นตลาดท่าเตียนค่ะ เมื่อก่อนนั้นแถวๆนี้ไม่ได้เป็นอาคารที่เป็น ทรงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอาคารไม้ แล้วก็จะมีพวกยวนมาอยู่ พวกยวนก็จะเรียกตรงนี้ว่าค่าเตีย หรือว่าอาจจะเพี้ยนไปบ้างนะคะ แล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ไฟก็ไหม้หมดเลยค่ะ แล้วเขาก็ สร้างอาคารแบบนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เรียกว่าท่าเตียน เมื่อก่อนมันเป็นตลาดน้ำที่คึกคักที่สุด ในสมัยนั้น วันนี้ก็นับว่า คึกคักค่ะ เพราะว่าเป็นวันลอยกระทง แล้วก็จะมี เทศกาลสีสันแห่งสายน้ำ ซึ่งจัดโดยกรุงเทพมหานครร่วมกับเอกชนค่ะ ก็จะ ลอยกระทงจากท่าทางด้านเหนือผ่านมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมาสิ้นสุดที่ท่าเตียน
Ticket on the boat.
ท่าเตียนค่ะ ตอนนี้ก็ยังคง มาเป็นท่าเทียบเรือข้ามฟากตามปกตินะคะ ด้านนู้นก็จะเป็น
เรือธงส้มนะครับมาแล้วไปท่าน้ำนนท์นะครับสิริราชนะฮะ
วัดอรุณค่ะ หรือวัดแจ้งค่ะ ปกติวัดอรุณก็จะติดไฟทางค่ะ
เทเวศนะครับพระอาทิตย์ท่าพระอาทิตย์นะครับ
แต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะ
ข้าวสารโรดนะฮะ
แล้วก็
ถนนข้าวสารไปได้เลยนะครับ เรือธงส้มนะฮะ
เดี๋ยวขบวนลอยกระทงนะคะ ก็จะมาสิ้นสุดที่ท่านี้ ตอนนี้เรามาอยู่ในบริเวณงานสีสันแห่งสายน้ำนะคะ เป็นใจกลางของการ ลอยกระทงค่ะ งานลอยกระทงก็จะมี ดนตรีไทยบรรเลงตลอดรายการนะคะ แล้วก็จะมีกระทงใหญ่ตั้งอยู่ แล้วก็มีซุ้มที่สาธิตการทำกระทงนะคะ ตรงนี้ก็มุมนี้ก็จะเป็น เป็นท่าน้ำจำลองนะคะ เหมือนกับว่าใครจะไปหยิบกระทงขึ้นมาถ่ายรูป เพื่อที่จะสมมุติว่าได้ลอยกระทงตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาตรงนี้อย่างคึกคัก ตรงนี้เป็นเวทีใหญ่ของ เทศกาลสีสันแห่งสายน้ำประเพณีลอยกระทงของกรุงเทพมหานครค่ะ ก็จะได้ยินเสียงดนตรีไทยบรรเลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ รอบๆตอนนี้ก็จะมีผู้คนมาร่วมงานลอยกระทงอย่างคึกคัก ตอนนี้ก็น่าจะรอเวลาที่ผู้ใหญ่จะมาเปิดงานลอยกระทง ตอนนี้ขบวนเรือสีสันแห่งสายน้ำนะคะ ก็เริ่มผ่านไปเมื่อกี้ผ่านไปแล้วสองลำแล้วค่ะกำลังจะตามมาอีกนะคะ อยู่ด้านนู้นอีกลำหนึ่งค่ะ แล้วก็มาทางด้านนู้นอีกลำหนึ่งค่ะ เอเชียทีคค่ะ เร็วๆรีบปิดกล้อง ลุงกับป้าแบ็คแพ็ครอบโลกค่ะ